สวัสดีครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับหนังสือที่ผมเขียนเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อหนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน ครับชื่อหนังสือเล่มนี้อาจจะแปลกสักหน่อยนะครับ ในความหมายก็คือว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ หาพระได้จากการขุดกรุ ที่อยู่ ใต้ดินหรือว่าเจดีย์ นะครับ ตามแหล่งโบราณวัตถุต่างๆเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าถูก ขุดค้นขึ้นมาหมดแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญการทำแบบนั้นก็ ผิดกฎหมายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาพระอย่างถูกวิธีเนี่ย ตอนนี้เราต้องหา จากกรุบนดินนะครับ ซึ่งก็ อาจจะอยู่ที่สนามพระนะครับ อยู่ตามนักสะสม หรือว่าตาม ร้านที่ปล่อย เช่าพระเครื่องต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ที่มาของหนังสือคู่มือขุดกรุบนดินนะครับ ครับ หน้ารองก็เป็นพระกำแพงเปิดโลก พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็น ขวัญใจของผมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ พระเครื่อง เมืองกำแพงเพชรนะครับ ก็แนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ ผมเป็น นักสะสมภูธรนะครับ ที่ เดินสายอยู่รอบนอก ของริมวงการพระเครื่องนะครับ การศึกษาของผมนี่ ศึกษาจาก การเรียนรู้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับ มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นก็ ครูผมก็คือหนังสือ นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในวงการนะครับ ตามสนามพระทั่วไปแล้วแต่ ใครจะมีอะไรแนะนำนะครับ สำหรับผมก็ ใช้วิจารณญาณแล้วก็กลั่นกรองเอาด้วยตัวเองนะครับ นี่ก็เป็น ผมนะครับ ก็เป็นนักสะสมภูธรนะครับ หลายท่านก็คง เหมือนผมนะครับ ก็เราสามารถเรียนรู้กันได้นะครับ แรงบันดาลใจนะครับ ในเรื่องของการ เขียนหนังสือเนี่ยนะครับ คือไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ เราก็จะมี แรงบันดาลใจนะครับ ก็คือพระเครื่ององค์นี้นะครับ พระ กำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ ถ้าเราดูนะครับ ก็เป็นพระ หลักหมื่นหลักแสนนะครับ แต่องค์นี้ผมเช่าได้ในราคา 100 บาทนะครับ แต่ก็ต้องเลือกจาก หลายๆร้อยองค์ที่ตามแผงพระที่เขาวางปะปนกันไว้นะครับ ผมได้องค์นี้องค์หนึ่งนะครับในแผง วันนั้นเนี่ยนะครับเมื่อ ปี 57 นะครับ ทำให้ผมฉุกคิดได้ว่า อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยยังมีพระแท้อีกเยอะนะครับ ในสนามพระเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ นะครับ ถ้าเรารู้แล้วเราหาได้ นะครับ เป็นพระแท้ประเภทแท้นับหนึ่งคือนับหนึ่งที่ตัวเราเนี่ย ก็จะได้ พระแท้ในราคาที่ไม่สูงเกินนะครับ แต่ถ้าเป็น แท้นับ2 3 4จากคนที่นับแท้ไว้แล้วเนี่ยนะครับ อันนั้นก็ ต้องสู้ราคากันหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น การหาพระเครื่องได้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ องค์นี้เคยส่งประกวดนะครับแต่ รับพระนะครับกรรมการรับแต่ไม่ติดรางวัล นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นคือ แท้หรือไม่แท้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ผมเขียนหนังสือเล่มนี้เพราะผมอยากให้ ท่านได้ สามารถที่จะหาพระแท้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ครับแล้วก็ หลักที่จะสามารถหาพระแท้ได้นะครับ เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ สารบัญหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องการเตรียมพร้อมก่อนขุดกรุ นะครับ การลงมือหาพระนะครับลงมือขุดกรุ ต้องทำอย่างไร3คำถามที่ต้องถามก่อนที่จะเช่าพระ คือ คำถามอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะ นำ ท่านไป พบกับการเรียนรู้ที่จะพาเราก้าวกระโดดนะครับ นั่นคือเรื่องของ นิทรรศการจากพระเครื่องนะครับ นี้อยู่ที่หน้า 42 นะครับของหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชม นะครับ นิทรรศการนะครับ ซึ่งเป็นนิทรรศการ หลักนะครับที่จัดขึ้นนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ เดี๋ยวเราไปหน้า 42 กันนะครับ เป็นอีบุ๊กนะครับถ้าท่านซื้อหนังสือคู่มือขุดกูบนดินเนี่ย ก็สามารถที่จะเลื่อนอ่านแบบนี้ได้เลยนะครับ 41 42 นะครับ นิทรรศการนิทัศน์ศรัทธานะครับ จัดอยู่ที่ King Power นะครับ กรุงเทพ ผมได้มีโอกาส เข้าไปนะครับ คนที่ ดูนิทรรศการนะครับก็จะ ดูได้ นะครับจากตู้ต่างๆที่จัดแสดงไว้ นะครับนี่ผมเองนะครับ จัดเป็นคิวๆนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าชม พระเครื่องที่จัดแสดงนะครับ ก็จะ อยู่ในตู้โชว์นะครับ เราไม่สามารถหยิบได้แต่ ชมได้ใกล้ชิดนะครับ ก็ทำให้เราเห็น พระแท้เนี่ยนะครับ ที่ เห็นจากองค์จริงเลยนะครับ มาดูว่า พระแท้ที่จะนำให้ท่านชมนะครับ จากนิทรรศการวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ชุดแรกนะครับเป็น พระบูชานะครับ เนี่ยนะครับ สวยมากนะครับ เป็นศิลปะ แต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ อันนี้ทรงเครื่องนะครับ อย่างกษัตริย์เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ พระกรุนะครับ ที่เป็นสนิมหยกนะครับ สวยมากนะครับ แล้วองค์จริงเนี่ยใหญ่นะครับ ใหญ่ นะครับ ก็ คุ้มค่านะครับที่ได้เข้าไปชม นะครับ ผมจำไม่ได้ว่า300หรือ500นะครับ แต่ว่า คุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าได้การได้เห็นพระองค์จริงเนี่ยทำให้เรา ไขข้อข้องใจได้ มหาศาลนะครับ ครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปที่ จัดแสดงนะครับ นี่เป็นภาพ พระนะครับ อันนี้ถ่ายจาก นิทรรศการนะครับ เป็นพระองค์จริงนะครับ ที่ได้ชมองค์จริงๆนะครับ สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยแม้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ยัง เห็นความแตกต่างนะครับของเนื้อพระเนี่ยนะครับได้ นะครับ ลักษณะพิมพ์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ นะครับ ถ้าเราเห็น พระแท้ๆแบบนี้เนี่ยนะครับ เรา จะกระจ่างขึ้นหลายเรื่องนะครับ พิมพ์ครบพิมพ์นะครับ มีความคมชัดมากนะครับ เส้นสันต่างๆนี่นูนนะครับ แล้วก็เนื้อพระเนี่ย เก่าสมอายุเลยนะครับ ดูแท้เลยนะครับ ซึ่ง มันทำให้เรา ไม่มีข้อสงสัยนะครับ เนี่ยนะครับ พระอีก ชุดหนึ่งนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณ นะครับ พิมพ์หน้าแก่นะครับ แต่ละองค์แต่ละองค์ มี ลักษณะนะครับ เนื้อพระเนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับพระที่ ถูกสัมผัสใช้กับเก็บอย่างดีเนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ ก็มีเสน่ห์ต่างกันนะครับแต่พิมพ์พระทุกองค์นะครับชัดเจนนะครับ มือนะครับชัดหมดนะครับชัด นี่คือลักษณะพระแท้เลยนะครับ คือความคมชัด แล้วก็เนื้อพระเนี่ยนะครับ มีความเก่าเป็นธรรมชาติ นะครับอันนี้เป็น พระผงสุพรรณนะครับ เนี่ยพระชุดเบญจภาคีนะครับ นางพญานะครับ เนี่ยนะครับดูองค์สวยๆนี่สวยจริงๆนะครับ เห็นหน้าตาเลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าตรง นะครับ องค์นี้ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับอาจจะสึกสักหน่อย นะครับแต่ก็ สวยงามนะครับดูง่าย นี่เป็นพิมพ์กลางนะครับหน้าตา นะครับเส้นสายนี่คมชัดหมดเลยนะครับ สวยมาก อันนี้จะเป็นองค์ดาราที่เราเห็น ในหนังสืออยู่เรื่อยนะครับ พระองค์นี้นะครับ สมเด็จบางขุนพรหม นะครับ ก็สวยนะครับเนี่ยพิมพ์พระนะครับชัดเจนนะครับ บางขุนพรหมพิมพ์ต่างๆนะครับ เส้นสายนะครับคมชัดองค์พระนูนเด่น ชัดเจนนะครับ คาบกุนะครับที่เรียกว่า หนังกระเบนเป็นอย่างไรเนี่ย ตอบเราได้ชัดมากๆนะครับ กระจ่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การได้มีโอกาสเข้าไปดู พระแท้หรือว่ามีโอกาสได้ศึกษาจากพระแท้เนี่ย จะช่วยการเรียนรู้ของเราให้ ก้าวกระโดดได้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ดูวันหนึ่งนะครับ น่าจะได้สัก ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ดีกว่าอ่านหนังสือเป็นวันๆนะครับ อันนี้เหมือนได้อ่านหนังสือหลายเล่มเลยนะครับ แล้วก็หลายวันเพราะได้เห็นองค์จริง นะครับ อันนี้เป็น สมเด็จวัดเกต นะครับ นี่นะครับมี ทั้งพิมพ์ฐาน7ชั้นนะครับฐาน นะครับ วัดเกต เราจะเห็นเนื้อพระนะครับความแกร่งความเก่า ชัดเจน นะครับ นี่นะครับพระสมเด็จ นะครับดูเหมือน การเก็บรักษาดีนะครับเป็น เหมือนพระใหม่นะครับแต่พอเราเห็นเนื้อพระเนี่ย จะไม่บอกถึงความใหม่เลยนะครับ จะเห็นถึงความเก่าชัดเจนนะครับ คือดูแล้ว รู้ว่าแท้นะครับดูง่าย คำว่าพระแท้ดูง่ายเนี่ย ดูอย่างไรนะครับ ถ้าท่านได้มีโอกาส เข้าชมนิทรรศการอย่าพลาดนะครับโดยเฉพาะ นิทรรศการที่ จัดได้มีมาตรฐานแล้วก็เป็นนิทรรศการพระแท้นะครับ ก็ เรียกว่าคุ้มค่าเลยนะครับ อันนี้ยกระดับ การเรียนรู้ของผมได้มากนะครับเพราะว่า โอกาสนักสะสมภูธรอย่างเราจะได้ เห็นพระเครื่อง แท้ๆแล้วก็ราคาสูงๆจำนวนมาก ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยเพราะว่า จะไปขอใครดูก็ยากนะครับ แต่เราได้ดูจากนิทรรศการเนี่ย เราได้เห็นนะครับ เห็นกับตาแล้วก็กระจ่างชัดนะครับ ทำให้เราเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็ นำภาพมาฝากให้ท่านได้ชมนะครับ อันนี้เป็นภาพที่อยู่ในหนังสือ คู่มือขุดกรุบนดินนะครับ ที่วางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊กนะครับท่าน search เข้าไปแล้วก็ซื้ออ่านได้เลยนะครับ ลองดูอีกชุดหนึ่งนี่นะครับ สุดยอดพระปิดตานะครับหลวง ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเนี่ยนะครับ ทองรัตนะนะครับสุปรัง สวยมากนะครับ ถ้าเทียบกับอีกองค์ก็สวยนะครับแต่ว่า ลักษณะสีทองก็ต่างกันไปนะครับ เนี่ยนะครับทำให้เรามีข้อมูลเปรียบเทียบนะครับ แบบนี้ก็แท้แบบนี้ก็แท้ นะครับ แล้วที่ว่าแท้เนี่ยนะครับ พิมพ์ทรงพระเนี่ย ชัดเจนมากนะครับ เนี่ยท่าน เทียบได้เลยนะครับเหมือนหรือต่างกันอย่างไร นะครับ อันนี้พระ สมเด็จปิลันนะครับ พิมพ์ซุ้มประตู เนี่ยชัดเจนมากนะครับ เส้นสายชัดเจนนะครับคาบไข นะครับคาบกรุ นะครับชัดเจน สมเด็จนะครับวัดพลับ นะครับ พระรอดนะครับเนื้อแกร่งแกร่งอย่างไรนะครับช่วยให้เราเข้าใจได้เยอะนะครับ พระซุ้มนครโกษานะครับสนิมแดง แดงอย่างไรนะครับ บอกให้เรารู้ได้ ชัดเจนมากๆนะครับ การได้เห็นพระแท้หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ ยกระดับความรู้ความเข้าใจเราไป ได้หลายขั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาส อย่าพลาดชมนะครับ อาจจะต้อง เสียเงินเข้าไปดูนะครับแต่บอกท่านได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ อันนี้พระ ขุนแผนนะครับเคลือบนะครับ กุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับซึ่ง ตามปกติเราไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับ แต่ผมได้เห็นองค์จริงแล้ว สวยมากนะครับ ก็เข้าใจอะไรได้เยอะนะครับ เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เนี่ยดูเหมือนเหรียญใหม่เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนื้อโลหะเนี่ยนะครับ แห้งเก่าเซ็ตตัว แล้วก็สวยมากนะครับเป็นพระที่ มีสภาพสมบูรณ์เทียบแทบจะ เรียกว่า 100% เลยนะครับสวยจริงๆนะครับ สมราคานะครับสมราคา เนี่ยขุนแผนบ้านกลางนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับ ท่านสังเกตนะครับเส้นสายของ พระแท้เนี่ยนะครับ จะมีความพลิ้วไหวเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ความ อ่อน ช้อยงดงามเนี่ยนะครับ ของการแกะพิมพ์เนี่ย นะครับสวยมากนะครับพระแท้เป็นอย่างนี้หมดนะครับ เพราะฉะนั้น ความสวยงามคมชัดเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้นะครับ อันนี้ เป็นพระที่ สวยมากนะครับแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เดิมๆนะครับท่านจะเห็นว่าพระ อายุหลายร้อยปีถ้าเก็บอย่างดี ก็สวยทุกองค์เลยนะครับนะครับ ท่านสังเกตได้เลยนะครับ โอ้นี่ขวัญใจเลยนะครับ พระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ท่านสังเกตนะครับว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร นะครับพิมพ์พระ เนื้อพระแต่ละองค์นะครับ เส้นสายคมชัด นะครับอย่างไร นะครับ อธิบาย เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเราได้มีโอกาส เข้าไปชมด้วยตัวเองนะครับได้เห็นพระแท้สักครั้งเนี่ย จะคุ้มค่ามากนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะ ตัดสินนะครับ พระเครื่องที่เรามีอยู่ ได้เลยนะครับว่า แท้หรือเก๊นะครับ ใกล้เคียงหรือเปล่านะครับเพราะพระแท้นี่ สวยจริงๆนะครับ แม้สวยก็ยังต่างสภาพนะครับ ก็ต่างทั้งสีนะครับ เนื้อพระนะครับนะครับ องค์นี้จะหนึกนุ่มนะครับ อาจจะโดนสัมผัสมากกว่านะครับองค์นี้ สภาพดีสุดนะครับ อันนี้ก็โดนสัมผัสมาแต่คนละสีนะครับ เนี่ยนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า แม้เป็นพระพิมพ์เดียวกันเนี่ยนะครับจริงๆก็มีหลายแบบนะครับ องค์นี้แขนนะครับ ท่านดูการทิ้งแขนนะครับสวยมากนะครับ อันนี้ก็ทิ้งลงมาแนบข้าง ค่อนข้างตรงนะครับ พระอุระองค์นี้ผึ่งผายนะครับ เอวคอดเกี่ยว นะครับอันนี้ก็ผึ่งผายแต่ไม่มากขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การได้เห็นองค์จริงเนี่ยทำให้เรารู้ว่า จริงๆนะครับพระ พิมพ์เดียวกันนะครับที่เรียกชื่อพิมพ์เดียวกันเนี่ย ก็อาจจะมีหลายบล็อกแม่พิมพ์ได้ นะครับเราอาจจะไปเจอ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูล นะครับที่เราจะ เรียนรู้ได้นะครับ ท่านลองมาชมนะครับนี่เป็นอีกชุดหนึ่ง นะครับ พระเนื้อชิน เรียกว่าชุด เบญจภาคีพระยอดขุนพลเนื้อชินนะครับองค์นี้ องค์จักรพรรดินะครับ พระร่วง หลังรางปืนนะครับท่านดูเส้นสายนะครับ พิมพ์พระชัดเจนมากนะครับ แม้ลายกระหนกเล็กๆนี่ยังเห็นเลยนะครับพระอายุ800 ปีนะครับ เนื้อชินสนิมแดง เห็นนะครับนิ้วเนี่ยเป็นนิ้วๆเลยนะครับชัดเจน สวยงามมาก นะครับ จีวรพลิ้วไหวนะครับ นี่นะครับเท้า นี่นะครับดูจีวรของ พระลีลากำแพงขาวนะครับ การทิ้งแขนของ พระกำแพงลีลานะครับ สวยงามอย่างไรนะครับ ลักษณะการก้าวย่างนะครับ เนี่ยเราจะเห็นหมดเลยนะครับว่า เนื้อพระเก่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่800 ปีนี่600เกือบ700 ปีนะครับ นี่พระสนิมแดงนะครับแดงอย่างไร ชัดเจนมากๆนะครับ นี่สุดยอดนะครับ พระที่นำมาจัดนิทรรศการนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับเราจะสังเกต พิมพ์พระชัดเจนอย่างไรนะครับแล้วก็ เนื้อโลหะเก่าในเก่าอย่างไรนะครับ มีทั้งพิมพ์นิยมแล้วก็ จอบเล็กนะครับ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ นั่นจะเป็นหลวงพ่อแก้วพิมพ์เล็กนะครับ เนี่ยนะครับ ท่านดูว่าลักษณะ ความเก่าของเนื้อผงคุกลักเนี่ย เก่าอย่างไรนะครับ นี่อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ผมถ่ายภาพมานะครับเป็นภาพถ่ายจากมือถือนะครับ แล้วก็ นำมาเป็นข้อมูลในการเขียนหนังสือนะครับ องค์นี้เป็น พระ หลวงปู่ทวดเนื้อทองคำนะครับพิมพ์หลังเตารีดปี 05 นะครับ ซึ่ง ถ้าไม่เห็นองค์จริงเนี่ยก็ไม่แทบไม่รู้เลยนะครับว่าพระ องค์นี้พระรุ่นนี้มีเนื้อทองคำด้วย นะครับสวยมากๆนะครับ นะครับ หลังเตารีดเนื้อทองคำ นะครับ พระนางพญานะครับ พระเนื้อชินสนิมแดงนะครับ แต่ละองค์เนี่ย มีลักษณะสนิมไขต่างกันอย่างไรนะครับ คือทั้งหมดนี้นะครับเป็น พระเครื่องที่ จัดแสดงนะครับ ใน งานจัดแสดงนิทรรศน์ศรัทธาแห่งสยาม ที่ King Power นะครับ ก็ หลายปีแล้วนะครับ นำมาให้ท่านได้ชมเป็นข้อมูล ส่วนหนึ่งในหนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน นะครับ ที่ผมเขียนขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าท่านสนใจนะครับจะ ซื้ออ่านช่วงนี้นะครับก็ ยังซื้ออ่านได้นะครับ ก็เซิร์ชข้อมูลเลยนะครับ ชื่อผม Worapas Boonmun นะครับแล้วก็ หาหรือว่า search ชื่อหนังสือคู่มือขุดกรุบนดินนะครับ ก็สามารถ ซื้อแล้วก็ดาวน์โหลดอ่านได้เลยนะครับสามารถอ่านได้จาก ทั้งจากโทรศัพท์มือถือนะครับ iPad หรือว่า โน้ตบุ๊กนะครับภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบที่ ผมให้ท่านได้ชมนี่แหละนะครับ ครับก็ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ท่านได้ เข้าชมนิทรรศการนะครับ ที่เป็นมาตรฐานเนี่ย เพื่อที่จะลดยกระดับการเรียนรู้นะครับ เพราะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น นะครับ10ตาเห็นไม่เท่ามือคำ10มือคำไม่เท่าได้ ทดลองทำเองนะครับ การที่เราจะหาพระเครื่อง สวยราคาสูงมาชมนะครับ ยากมาก เพราะฉะนั้น โอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสเข้าชมพระแท้ในนิทรรศการเนี่ย ขอให้ท่านใช้โอกาสเลยนะครับ รับรองว่า จะยกระดับการเรียนรู้ของท่านได้อย่างมากนะครับ ท่านจะก้าวข้ามหลายสิ่งหลายอย่าง ข้อสงสัยที่ท่านเคยสงสัยเนี่ยจะกระจ่างขึ้นนะครับ ท่านจะได้เรียนลัดเลยนะครับ ก็ เป็น วิธีหนึ่งนะครับที่จะ ทำให้ท่านสามารถหาพระแท้ได้ด้วยตัวท่านเอง นะครับ ก็เป็นวิธีดีๆนะครับที่ นำมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมมาโดยตลอด นะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับดลบันดาลให้ ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จ นะครับ มีร่างกาย จิตใจที่แข็งแรงนะครับ ฟันฝ่าอุปสรรค โควิด-19 นี้ไปได้ทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ความร่ำรวยทุกท่านทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม รับชมรายการมาโดยตลอด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ